ฮัลโหล
ฮัลโหล
วู้ วู้
วันนี้คลิปนี้จะมาพูดถึงการ
คลิปนี้ เลิกเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น
ทำยังไงดี
โอ้ว้าว
คำถามลึกซึ้งมาก
สุดยอดนะจ๊ะคำถามจากน้องม.ปลายหนึ่งคน
อืมอืมอืม
เชื่อว่าน่าจะเป็นปัญหาของหลายๆคนเลยอะ
เออ
สำหรับโดยเฉพาะเด็กม.ปลาย
ยุค ยุคโซเชียลมีเดียเอาจริงๆมันเป็นไม่ใช่แค่เด็กมปลายเว้ยเพื่อนพี่หรือพี่เองก็เป็นบางทีมันมีความทุกข์จากการที่แบบทำไมเขาได้ดีแต่ว่าเราแบบทำไมอยู่ตรงนี้วะอะไรอย่างเงี้ย้
อืมอืม อืม อืมโอ
เกิดความทุกข์จากการที่เห็นคนอื่นได้ดีกว่าอิจฉา
yeah อิจฉาอ๋อนี่มันเรื่องความอิจฉานะนี่ไม่มันมีได้หลายแบบมีได้หลายแบบอืม
อืม คือมันอาจจะไม่ใช่ความอิจฉามันคือความ เออคิดว่าตัวเองในแบบแย่อะอืม
เออ โอเค
เออ
ว่ามาเลยเล่ามาเลยเป็นยังไงบ้าง
อืม ก็คือเขาบอกว่าต้องรู้จักตัวเองอะแล้วก็ accept who you are อืม
เออมันก็ง่ายเนาะหมายถึงว่าเอาก็ถ้าเรารู้จักตัวเองดีแล้วเรารู้ว่าเราเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้มันก็ ไม่เปรียบเทียบ
ใช่ คือบางทีเราเห็นคนอื่นเขาได้ดีกว่าด้านอื่นมันด้าน
อ่า
ชีวิตมันมีหลายด้านนึกออกไหม
เออเออ
เออบางทีเราเห็นใน Instagram โอ้โหบ้านอีนี่รวยมากเลยอะ
เออ
อิจฉาว่าบ้านกูโคตรเล็ก <laughs> อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบโอ้โหแฟนเขาหล่อว่ะทำไมแฟนเรามันแบบมันตดอยู่ตรงนู้นอะไรอย่างเงี้ย
เออ
<laughs> เข้าใจปะ
คือ
คือเราต้องเข้าใจว่าชีวิตมันมีหลายด้านเขามีดีในด้านนี้
เออแต่เราก็มีดีในด้านของเรา
ใช่ แล้วก็ในเรื่องของ strength and weakness ก็เหมือนกันก็คือในเรื่องของความเก่ง
อืม
ถ้าน้องๆ คนไหนที่พอพี่รู้เวลาเหมือนแบบเนี่ยมีน้องมาพูดว่าแบบเพื่อนอ่ะได้คะแนน1,400หมดเลย ตัวเองได้1,300ทุก1,300นี่ก็แบบเข้าใจปะเป็นคะแนนที่สุดยอดมากๆ
เออ
แต่ว่าเขากลับทุกอย่างเงี้ยเออ
เออ
มันก็ต้องแปลว่าเราต้องรู้จักโฟคือการเปรียบเทียบตัวเองมันมีข้อดีนะเว้ย
ใช่ถ้าเราพัฒนาตัวเองหมายถึงว่าถ้าเราเปรียบเทียบแล้วแบบเฮ้ยเรายังไปต่อได้อีกทางด้านนี้หรืออะไรอย่างนี้
ใช่ อืมอืม มันมีคำนี้เลยที่เขาบอกว่าเราต้องเปลี่ยนคำว่าเปรียบเทียบหรือว่า comparison ให้กลายเป็น inspiration มันเปลี่ยนได้
โอ้ yeah
ฉะนั้นเราเห็นเขาแล้วเรารู้สึก inspire ว่ะเฮ้ยอยากเป็นแบบนั้นว่ะเออเราจะทำยังไงดีอ่ะเออก็คือให้เปลี่ยน
อยากทำให้ได้บ้างอืม
why เป็น how อ่ะว่าแบบทำไมอันนี้มันดีกว่าฉันอย่างนี้นะให้เป็นแบบฉันจะทำยังไงฉันถึงจะเป็นอย่างนี้ได้นะอะไรอย่างเงี้ยเออเปลี่ยนเป็นวิธีการทำมากกว่าให้รู้จัก
อืม สุดยอด
water your own grass แปลว่า รู้ว่าตัวเองมีดีอะไรอ่ะก็พัฒนาจุดนั้นนะเข้าใจไหม water your own grass อ่ะเออ
อืม
แล้วก็ love your past ก็เอาจริงๆมันคือการเรื่องกับรักตัวเองอ่ะ
อืม
อืมคือเราต้องรู้ว่าเรามีดีอะไรรักตัวเองพัฒนาในจุดที่ตัวเองมีดีแล้วก็เราก็จะเลิกอิจฉาหรือว่าเลิกมองตัวเองเป็นในแง่ลบเวลาเราเห็นคนอื่นได้ดีกว่า
อืม
อืมต้องทำการ social media detox บ้างอืม
สำคัญนะสำหรับยุคนี้คิดว่าเพราะว่าทุกคนเสพติดมือถือเสพติดโซเชียลมีเดีย
อืมอืม ใช่ คือเอาจริงๆพี่ว่าบางทีมันไม่ใช่เหตุการณ์คือถ้าเป็นส่วนตัวของพี่นะมันไม่ใช่พี่เป็นคนที่แบบเห็นเพื่อนได้ดีอ่ะพี่ไม่ได้รู้สึกอิจฉาอะไร แต่พอเห็นแบบทุกคนเหมือนสมมติอย่างเงี้ยช่วงเนี้ยมันมีจุฬา Marketplace ใช่ปะโอ้โหแม่งมีแต่คนรวยๆนึกออกปะ
อืม
ลงธุรกิจของตัวเองอะไรเงี้ยเริ่มดูแล้วเริ่มรู้สึกแย่กับตัวเองแล้วอะเพราะว่ามันคือแบบคนเป็นร้อยเป็นล้านอะแกเข้าใจใช่ปะที่แบบแม่งได้ดีมากแล้วคือแบบกูอยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยเออเราเริ่มรู้สึกเปรียบเทียบพอมันเห็นมากๆเว้ย
เออ เออเริ่มแบบ เออ อืม เออ ใช่
ฉะนั้นของพวกนี้มันต้อง aware นิดนึงว่าเอ้ยเริ่ม negative แล้วว่ะไหนก็เริ่ม detox แล้วก็อาจจะแบบเริ่มมาแบบเรามาโฟกัสกับการพัฒนาตัวเองดีกว่าหรืออะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็ข้อนี้เป็นการ
อืม
remind ที่ดีมากชอบมากข้อนี้คือเขาบอกว่าให้รู้ซะว่า this isn't the end of the movie มันไม่ณ
มันไม่ใช่ตอนจบ
จุดเนี้ยมันไม่ใช่ตอนจบใช่ฉะนั้น
มันไม่ใช่ว่าเราจะหยุดอยู่แค่นี้แล้วเขาก็อย่างนั้นเออ
หนังมันเป็นม้วนยาวอ่ะลูกเออฉะนั้นบางทีสมมติท่านเป็นน้องนักเรียนใช่ไหมถ้าแบบว่า เพื่อนได้1,400แล้วได้1,300แล้วมันวัดกันที่คะแนนเหรอสุดท้ายแล้วก็ไม่ใช่ป่ะพี่อ่ะมักจะ
อืม
remind ตัวเองตลอดว่าสุดท้ายแล้วอ่ะเออมันอยู่ที่ความสุขเว้ยไม่ว่าคนเราเข้าใจป่ะ goal เป้าหมายของทุกอย่างอ่ะมันไม่ใช่ว่าการงานดีกว่าแฟนหล่อกว่าบ้านใหญ่กว่าหรือใครรวยกว่ากันแต่มันขึ้นอยู่กับใครมีความสุขเว้ยอืม
อืม จริงๆเขาบอกว่าเขาเรียกว่าอะไรอะคือถ้าถามไปเรื่อยๆว่าทำไมทำไมทำไม
อืม
สุดท้ายคำตอบของทุกคนก็จะต้องเป็นเพราะว่าความสุข
ใช
เช่นแบบว่าอ้าวทำไมถึงอยากได้คะแนนเยอะอะอยากเข้าคณะนี้แล้วทำไมถึงอยากเข้าคณะนี้อะอยากทำงานนี้แล้วทำไมถึงอยากทำนี้อะจะได้มีเงินแล้วทำไมถึงอยากมีเงินอะจะได้ซื้อบ้านทำไมถึงอยากซื้อบ้านอย่างเงี้ยถ้าถามไปเรื่อยๆเพราะว่าอยากมีความสุขเออ
่ อืม ก็คืออยากมีความสุข เออ ฉะนั้นถ้าเราเปลี่ยนหน่วยวัดจากการเป็นแบบจำนวนเงินหรือว่าแบบอะไรพวกเนี้ยมาเป็นความสุขอะ่ะ มันก็อาจจะ put things in perspective เห็นภาพได้ชัดเจนขึ้น
อืม ใหญ่ขึ้น
แล้วก็เคยดูคลิปใน IG อันนึงที่แบบว่าเขาเป็นแบบเป็นอินฟลูเอนเซอร์คนหนึ่งอะคือเขาทำออกมาว่าเหมือนแบบคนเรามันมีเวลาของตัวเองเว้ย อย่าไปเอาเวลาคนอื่นมาเทียบกัน
อืมอืม
ก็คือเหมือนแบบเขาอาจจะประสบความสำเร็จในช่วงเวลานี้ แต่เรายังคงแบบโอ้โหอีกไกลเลยหรืออะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
มันมีช่วงเวลาของตัวเองอะ
ก็แค่ตอนนี้มันยังไม่ใช่ช่วงของเราแค่นั้นแหละคือ
ใช่เออ
timing แต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกัน
แล้วเราก็อาจจะต้องรู้แบบพวกตัวอย่างเลยไหม KFC อ่ะผู้พันแซนเดอร์สอะ
อืม
ที่ว่าแบบล้มเหลวมาโคตรเยอะมากอะแล้วเพิ่งมาประสบความสำเร็จตอนอายุแบบ50-60อะ
อืม
เข้าใจไหมว่าคนเรามันมีเวลาของตัวเองจริงๆอะเออ
อืม
<laughs> ก็อย่าไปเปรียบเทียบ
ใช่
แล้วก็ต้อง admit ว่าไม่มีใคร perfect หรอกเว้ย บางทีการที่เราเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นเรารู้สึกแย่ มันอาจจะเป็นเพราะว่าเราเป็น perfectionist หรือเปล่า
อืม
อันนี้เป็นปัญหาพี่ เป็น perfectionist เว้ย
อืม
อันนี้คือยอมรับมันเป็นข้อเสียนะเออมันมีข้อดีในด้านการงานบางอย่าง แต่ก็เป็นข้อเสียเหมือนกันว่าทำให้เราไม่มีความสุขเว้ย เพราะว่าเราอยากให้ทุกอย่างในชีวิตมันเป๊ะอะ
อืม อืม
เหมือนแบบแฟนฉันต้องดี
ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้
บ้านฉันต้องเป๊ะอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็ต้อง admit ว่ามันไม่มีอะไร perfect remind ตัวเองบ่อยๆ ของพวกนี้ไม่มีอะไรมาก remind ตัวเองบ่อยๆ ว่าแบบเออนะตรงนี้คิดตรงนี้ไม่ได้แล้วนะ เพราะมันไม่มีอะไร perfect นะอะไรอย่างเงี้ย เออ มันก็จะช่วย
อืม
แล้วก็ข้อนี้ชอบมากคือ be your own ally ally แปลว่าพันธมิตร แปลว่าในบางทีอ่ะเราใน in your mind อ่ะเราจะมี negative thought ที่ด่าตัวเองเว้ยพอเราดู
อืมฉันมันดีไม่พอฉันมันห่วย
ใช่ใช่ซึ่ง มันของพวกนี้เราต้อง aware ก่อนว่าเรากำลังทำร้ายตัวเองด้วยความคิดของเราอยู่
เออ
แล้วเขาบอกว่าให้ stop right there หยุดตรงนั้นเลย
หยุด
พอรู้ตัวปุ๊บหยุดเลย แล้วก็พูดให้กำลังใจตัวเองออกมาเว้ยบางทีคนเรามันแค่รู้สึกว่าแบบมันอยากได้คำ positive เพื่อให้ตัวเองมีกำลังใจ
อืม
move ไปในวันต่อไปบ้าง
อืม
แล้วบางทีมันไม่มีคนชม
อืม
<laughs> พ่อแม่ก็ไม่ได้ชมฉันบ่อย ติฉันอีกตั้งหากอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจใช่ไหมเออ
การชมตัวเองก็เป็นเรื่องที่ดี
ใช่ก็ต้องฝึกหาวิธีให้กำลังใจตัวเองแล้วก็ชอบอันนี้มาก
อืม
เปลี่ยน should เป็น want ก็คือบางทีการ negative feeling negative thought ที่เรามีกับตัวเองคือแบบ แกควรจะประสบความสำเร็จได้ตอนอายุ30 แล้วนะ แกควรจะมีบ้านได้ตอนนี้แล้วนะ แกควรจะได้คะแนนเท่านี้นะ แกควรจะอย่างนู้นควรจะอย่างนี้คำว่า should อะในหัว แม้มันจะ deep down อยู่ข้างในอะมันทำร้ายเราเว้ย
อืม
ให้เปลี่ยนมันเป็น want I wanna do this เอ้ย อยากได้เขาจะมันดู positive ขึ้นมาทันทีเลยอะฉันอยากได้คะแนนเท่านี้บ้างจังเลย
เออ ฉันอยากได้อ่า
ฉันอยากที่จะมีสิ่งนี้นะ มันจะรู้สึกเปลี่ยน a comparison เป็น inspiration จริงๆอะเออ
เออ แล้วมันจะช่วยเป็นตัวกระตุ้นให้เราทำให้มันทำได้จริงด้วย
อืมอืมอืม ใช่ แล้วก็เขาบอกว่าให้ฝึกข้อสุดท้ายแล้วเนาะเปรียบเทียบให้ฝึกเปรียบเทียบตัวเองกับตัวเองเว้ย
อื
ก็คือเพื่อเรารู้สึกว่าแบบ
ม
เออ พอเปรียบเหมือนเห็นอันนี้เราเริ่มรู้สึกทุกข์แล้วอะจริงๆ ถ้ามองตัวเองย้อนกลับไปดูอะ
เออ
ปีหนึ่งที่แล้วอะกับเรานะตอนเนี้ย
เออ
มัน improve เยอะมากนะ
เออเราก็พัฒนาตัวเองมาไกลแล้วเหมือนกันนะ
เออ ใช่ซึ่งแค่นั้นน่ะก็พอแล้วลูก
พอแล้ว
เออ แค่มันมี progress ของตัวเองให้ พี่อะบอกเด็กนักเรียนในที่เรียนใน live class เสมอว่าแบบให้ focus on yourself เว้ย คืออยู่กับตัวเอง เพื่อนจะเป็นยังไง ช่างมัน เราไม่ต้องไปสนใจ ไม่ต้องไปสนใจว่าเขาจะได้คะแนนเท่าไหร่ทำได้ยังไง
อืม
คือบางคนฟังคนอื่นมากอะมันก็จะแบบ
จนแบบมันเคว้งคว้าง
ปวดประสาทนึกออกปะเออ
เออ
มันยิ่งแบบเขวไปเขวมาโฟกัสอยู่กับตัวเอง เรารู้คนอื่นเพื่อเหมือนรู้ข่าวสารอะเฉยๆ แต่ว่าเอาให้มันนิ่งเงียบไว้เราต้องเป็นเหมือนแบบ
อืม
เหมือนน้ำทะเลที่นิ่งอะนึกออกไหมอืม
น้ำนิ่งไหลลึก
ใช
นึก่ถึงคนเจ็บ
<laughs> ก็คือประมาณนี้พี่มิวมีอะไรอยากจะ
เออ ไม่แต่อันนี้ก็คือเขาเรียกว่าอะไรอะเป็น
แชร์ไหมอะ
ข้อคิดเหรอหรือว่าเป็นวิธีในการสำหรับคนที่ชอบเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นในทางไม่ดีแต่
อืม อืมอืมอืม
ไม่ใช่ว่าน้องเป็นพวกไม่เปรียบเทียบเลยหมายถึงว่า
เออ ไม่ใส่ใจเลย
โอ๊ยไม่แคร์โอ๊ยคนนี้มันได้1,400เหรอแล้วไงอ่ะฉันก็ได้ของฉันหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม มันจะมีคนที่แบบว่า cocky หรือว่ามั่นใจในตัวเองมากเกินไป
เอออันนี้
จนแบบอันนั้นก็แย่แล้ว <laughs> เออ
เอออันนั้นก็ไม่ดีเหมือนกันนะว่าแบบมันก็อย่างที่บอกคือมันต้องเปรียบเทียบแต่ว่ามันต้องเปรียบเทียบเพื่อพัฒนาไม่ใช่เปรียบเทียบแล้วเป็น
ใช่ใช่
negative แต่ถ้าใคร
อืม
ไม่เปรียบเทียบไม่ได้แคร์เลยว่าโอ๊ยเขาไปถึงไหนกันแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
มันก็ไม่ได้เหมือนกัน
คือสิ่งหนึ่งที่พี่มักจะทำคือพี่อะชอบ
อืม
คุยกับคนที่เก่งกว่า เออก็คือคนที่ฉลาดกว่าหรืออะไรกว่าเวลาคุยด้วยอะพี่จะรู้สึกว่าว้าวอะเขาคิดได้อะเออเขาเก่งจังแต่เราคิดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็จะแบบไม่ได้เปรียบเทียบนะคือคุยเพื่อให้รู้สึก
อืมเขาเก่งจัง
inspire ว่าอยากเป็นแบบนั้นบ้างเว้ย
อืม
แล้วก็เอาของเขามาเรียนรู้และปรับใช้อันนี้คือสิ่งเดียวที่จะทำคือจะ
อืม
surround ตัวเองกับคนเก่งๆ ถ้าน้องเป็นคนมีปัญหาเแบบเบื้องลึกอะมันจะมีคนที่แบบว่าเปรียบเทียบกับคนที่ด้อยกว่ารู้สึกว่าฉันอะฉันเก่งฉันเหนือฉันอะไรอย่างเงี้ยเออซึ่งอันนั้นก็จะกลายเป็นคนที่ไม่มีวันโตเว้ยไม่มีวันที่จะพัฒนาเออก็อย่าเป็นแบบนั้นละกันแต่ว่าอันนี้พี่ก็จะแชร์ใน
อ่า เออ
feeling ของความแบบเออบางทีพี่ดูโซเชียลมีเดียพี่ก็ยอมรับว่าพี่ก็มีความรู้สึกแย่กับตัวเองบ้าง
ทุกคนมันต้องมีอยู่แล้วแหละเออทุกคนมันต้องมีอยู่แล้วเพราะโซเชียลมีเดียส่วนมากเขาไม่ได้ลงอะไรที่มันแย่กับตัวแย่ของตัวเองนี่เขาก็ล่
<laughs> เออ มันแย่ ใช
งด้านดีๆของตัวเอง
เออ แล้วถ้าใครที่รู้สึกว่าตัวเองอยากจะเป็น change อยากจะทำให้เกิด positive change เกิดขึ้นก็อาจจะแบบอย่างพี่อะถ้าดูใน IG พี่แต่ไม่มีใครได้ดูหรอกเพราะว่าพี่ไม่ได้เปิดเป็น public <laughs> เออคือเราจะพยายามลงสิ่งที่ real อะเข้าใจใช่ไหมคือเราจะไม่ได้สร้างภาพให้คนรู้สึกว่าแบบอ่ะวันนี้ฉันไปกรีซอะไรอย่างเงี้ย
อ่า perfect
<laughs> หรือแบบวันนี้อาหารมื้ออาหารฉันอร่อยมาก คือเรารู้สึกว่าเราอยากจะเป็นคนธรรมดาเว้ยเขาบอกว่าให้เรา
อืม
happy กับการเป็นคนธรรมดาให้ได้ แล้วอันนี้จะเป็น
อืม
key ของความสุข ก็คือเหมือนแบบอาจจะถ่ายรูปแบบเออมื้อเนี้ยแม่ทำให้ happy ว่ะ
ไข่ดาวน้ำปลา
อะไร <laughs> ก็จนเกิน
คนอื่นเขากินฟัวกรา
เออแล้วก็แบบ
เรากินไข่ดาวน้ำปลา
เราก็จะมีเขาเรียกอะไรอะบัญชี Account IG ส่วนตัวที่แบบตามกันเองสองคนเนาะแล้วก็ลงเฉพาะ
เรารู้กันอยู่สอง
<laughs> ลงเฉพาะ <laughs> ลงเฉพาะในสิ่งที่แบบ
ไม่มีเพื่อนคบ
happy ประจำวันแต่ไม่อยากให้ใครรู้อะไรอย่างเงี้ยเพื่อเป็นการให้กำลังใจตัวเองไปพลางๆเพราะว่าบางที
บางทีเราก็แบบอยากดู progress ตัวเองไงว่าแบบฉันพัฒนาตัวเองมาถึงไหนแล้วแต่ถ้าจะไปล่งเยอะใน
ใช่ เออ ใช
IG สาธารณะเดี๋ยวคนอื่นเขาจะรำคาญ
เออหรือมันเป็นการรบกวนคนอื่นด้วยแล้วก็ไม่อยากดูแบบไม่โอ้อวดด้วยใช่ฉะนั้นก็จะพยายาม
โอ้อวด เออ
keep IG ของเราให้มันแบบ simple เข้าไว้อะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็เป็น positive change กดไลค์ทุกคนให้กำลังใจทุกคน
อืม แต่ IG ที่น้องต้องติดตามก็คือ InterBooster อย่าลืมเข้าไปติดตามด้วย
<laughs> แล้วก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์
ช่วย follow และช่วยกดไลค์ให้หน่อย ขอร้องไว้เลยนะตอนนี้ เพราะว่าพี่ก็พยายามลงอะไรที่มันเป็นสาระความรู้
สาระความรู้ใช่ฉะนั้นก็อย่าลืมไปให้กำลังใจพี่ๆด้วยขอบคุณมากค่ะ
ช่วยให้กำลังใจพี่หน่อย พี่ไม่มีกำลังใจแล้วตอนนี้
<laughs> อืมอ่า
โอเค อ่ะ วันนี้ก็จะได้ข้อคิดดีๆในการเอาไปใช้ชีวิตเนาะ มันไม่ใช่แค่เรื่องการเรียนอย่างเดียว นี่มันคือเรื่อง
เรื่องใช้ชีวิตแล้วใช่เราอยากให้น้องๆทุกคนมีความสุขในชีวิตด้วย
ชีวิตชัดๆเลย ว่าแบบ ทำไงให้มันแบบ จะทำให้ตัวเองมีความสุขรู้สึกดีกับตัวเองมากขึ้น
อืม yeah right
โอเค แล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในสาระน่ารู้อะไรไม่รู้คราวหน้าลองติดตามนะจ๊ะ แล้วเจอกัน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย